ก็มันไม่มี ถ้าไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ
เอ๊ะ
แต่ไหมเราวันนี้ต้องทั้งวันเลย
อะไรก่อนไหมหรือว่า
แลนใหญ่โอเค เอา นั่งนั่งนั่งมันก็แบบสบายใจจบ
อืม
เลือกอันดีๆให้หน่อย
เอาไว้ในรถสักอันไหม
ยุ่นยุ่น ว่ะไม่รู้ว่าเขาซื้อในมา ทำไม โอ้เอออยากได้ สิบห้านาที
มึนหัวนะเขาเตือนไว้ก่อน
ห้องน้ำมี
Giant
ขึ้นรถไฟแล้วอะ
คนจะแน่นมากเอาวันนี้ ก็คือจ่ายเพิ่มสี่ดอลลาร์ปกติแก้วเท่าไหร่
คือมันอร่อยไหมมันก็อร่อยแต่ว่ามันละลายไวมาก อุ้ยมินเนี่ยนเหรอ อัดอยู่
เหลือเยอะเกินไป
อืม
มานั่งอันนี้ไหม ปกติเราข้าม
อุ้ยเมนูอืม
หมด
ไม่ต้องพูดเยอะอร่อยเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน
เดี๋ยวให้ โอเค
โอเคโอเค
โอเค